สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนาย manus klapimai สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งกลุ่มผู้คนนะครับออกเป็นสี่กลุ่ม ดังต่อไปนี้ ก็คือแบ่งเป็นเขาเรียกว่าแบ่งเป็น generation นะครับแบ่งมีสี่กลุ่มก็คือ generation B หรือ Baby Boomer นะครับ generation ที่สองก็คือ Gen X ที่สามก็คือ Gen Y และ Gen สุดท้ายก็คือ Gen Z นะหรือ Gen Z นั่นเองครับทำไมต้องมีการแบ่งกลุ่มเพราะว่าใน ปัจจุบันเราก็ทราบดีนะครับว่าการทำงานมันจะแต่ละองค์กรก็จะประกอบด้วย คนหลายๆเจนอยู่ร่วมกัน นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจ เรื่อง การดำเนิน งานร่วมกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจ แต่ละคนแต่ละเจนแล้วนะครับคิดว่าปัญหาเหล่านั้นอาจจะเบาบางลง นะครับและเราจะมีวิธีทำงานร่วมกันได้อย่างไรเราก็ต้องรู้จักบุคลิกลักษณะนิสัย แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาเจอมาแต่ละเจนนั้นเป็นอย่างไรครับมาพูดถึงเจนแรกเลยนะครับ เจนแรกก็คือ Baby Boomer นะครับก็จะเป็นเจนที่ มีอายุมากแล้วครับก็จะเกิดอยู่ในช่วงของปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับอายุก็จะประมาณหกสิบปีละ นะครับคน รุ่นนี้จะเป็นอยู่ช่วงของหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นสงครามสงบแล้ว นะคนที่ยังมีชีวิตรอดนะก็จะพยายาม ที่จะ สร้างกำลังพลเพื่อมาพัฒนาประเทศนะครับเนื่องจากช่วงสงครามอาจจะมีการสูญเสียกำลังพล ไปบ้างทำให้ประเทศนะครับ มีกำลังพลที่จะมาพัฒนาประเทศเพื่อจะ กลับมา บูมเหมือนเดิมได้นะเพราะฉะนั้นเจนนี้ก็จึง มี นโยบายที่จะ อยากให้มีลูกเยอะๆนะว่าอย่างนั้นนะครับอยากให้มีลูกเยอะๆ เพื่อจะเอา มาช่วยกันพัฒนาประเทศ นั่นเอง นะครับคนเจนนี้มีลักษณะนิสัยก็คือจะเป็นคนจริงจังเคร่งครัด นะครับยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นเจ้าคนนายคนนะครับชีวิตทุ่มเทกับการทำงาน มีความอดทนสูงประหยัดอดออมซึ่งมักจะถูกเรียกว่าเป็น พวกอนุรักษ์นิยม นะครับสำหรับคน Baby Boomer นะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนเจนที่สองก็คือ Gen X นะ Gen X ก็จะเป็นคนที่เกิดในช่วงของปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็จะอยู่ใน ปัจจุบันก็ช่วงอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป นะพวกนี้โตมากับการพัฒนาของวิดีโอเกมนะครับโตมากับการพัฒนาของวิดีโอคอมพิวเตอร์นะเริ่มมีมา แพร่หลายละนะครับเป็นยุคที่มีการควบคุมการเกิด นะทำไมต้องควบคุมการเกิดก็เพราะว่า จาก Baby Boomer นะครับมีการส่งเสริมให้มีการมีลูกหลายคน ทำให้ทรัพยากร น้อยลงไม่เพียงพอนะครับจึงต้องมีการควบคุมการเกิดละในยุคของ Gen X นะครับลักษณะนิสัยที่เด่นชัดนะก็คือ ชอบอะไรง่ายๆนะครับเจนนี่ชอบอะไรง่ายๆไม่ต้องเป็นทางการมากนัก และเจนนี้ก็คือได้การเลี้ยงดูมาอย่างดีของ เจนแรกคือเจน Baby Boomer นะครับเจนดูอย่างดีก็ค่อนข้างที่จะชอบความสบายสักนิดนึงนะชอบอะไรง่ายๆไม่ต้องการเป็นทางการ มีแนวคิด สร้างสมดุลในเรื่องการงานกับครอบครัว คือทำงานตามหน้าที่นะครับ ไม่บ้างานนะคนพวกนี้จะไม่บ้างานไม่ทุ่มเททำทุกอย่างได้เพียงลำพัง ไม่พึ่งพาใครเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับนี่คือ ลักษณะของ Gen X นะครับ ส่วน Gen ที่สามก็คือ Gen Y Gen Y ก็จะมีอายุน้อยลงมาอีกก็คือจะเกิดในช่วงของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับพวกนี้จะโตมากับเทคโนโลยีดิจิตอลละ นะครับ เลยระบบคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์เป็นฐานอยู่ละแล้วก็มี ยุคดิจิตอลเข้ามามีความเป็นสากลนะพวกนี้จะมีความ เป็นสากลเพิ่มมากขึ้นจะยอมรับ ต่างชาติชื่นชอบศิลปินต่างชาติ มีเทคโนโลยีพกพานะเริ่มมีเทคโนโลยีพกพาละสำหรับคนเจนนี้ รักความสะดวกสบายนะเจนนี้จะรักความสบายเนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีจาก Gen X เหมือนกัน นะครับลักษณะนิสัยก็คือมีความต้องการความชัดเจนในการทำงานนะคนในเจนนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้คาดหวังสิ่งที่จะเป็นเงินเดือนสูงๆ ครับเวลาทำงานก็ต้องการเงินเดือนสูงๆ คาดหวังคำชม นะครับ แต่ ไม่อดทนต่อการทำงานเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคน เจนนี้นะครับก็คือ Gen Y นะครับก็จะเปลี่ยนงานอยู่ได้บ่อยๆ นะเขามักจะเปลี่ยนงานอยู่บ่อยๆนะครับก็เกิดจากลักษณะนิสัยของเขากับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้นี่เองนะครับเกิดมากับความสะดวกสบายเป็นยุคดิจิตอลละ ส่วนเจนสุดที่สี่นะเจนสุดท้ายก็คือ Gen Z หรือบางคนอาจจะเรียก Gen สามนะครับ ก็คนที่เกิดหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนนี้เกิดมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านโอ้สบายมากนะครับเรียนรู้การดำเนินชีวิตในสังคมแบบดิจิทัลละอันนี้ดิจิทัลมาเต็มตัวเต็มที่ ปัจจุบันจะมีโลกส่วนตัวนะชอบหมกมุ่นอยู่กับพวกดิจิตอลพวกเกมโทรศัพท์มือถือ นะการติดต่อก็เป็นยุคการติดต่อสื่อสารแบบไร้สายละ นะความสะดวกสบายก็เพิ่มยิ่งมากขึ้น ลักษณะนิสัยของคนเจนนี้นะครับก็จะเปิดกว้างทางความคิดนะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยเขาจะยอมรับได้ไม่มีปัญหาอะไร นะยอมรับความแตกต่าง ระหว่างเชื้อชาตินะศาสนา นะครับไม่แบ่งแยกนะครับ เช่นกันนะครับเจนนี้กับเจนจะมันจะเป็นลักษณะเป็นมนุษย์มนุษย์หลายงานเหมือนกันนะเพราะมีความอดทนต่ำนะมีอะไรก็จะคิดเร็วทำเร็ว นะครับคิดเร็วทำเร็วก็เหมือนกับ ดิจิตอลนะครับที่เขา อยู่ด้วยเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่การทำงานอะไรหรือจะทำอะไรเขาต้องการคำอธิบายให้มากขึ้น นะครับต้องมีเหตุผล แล้วก็ เข้าใจกับเรื่องในชีวิตต่างๆง่ายขึ้นชอบความรวดเร็วสั้นๆเหมือนกับดิจิตอล จะทำอะไรก็ต้อง มีอะไรที่แบบสั้นๆไม่ต้องมีอะไรแบบยืดเยื้อยืดยาวไม่ชอบ การเรียนในเชิงการบรรยายนะครับคนกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะ แบบนี้ คราวนี้เมื่อเรารู้จักลักษณะแล้วก็สิ่งแวดล้อมของทั้งสี่เจนแล้วคราวนี้ทำยังไง เราถึงจะ ทำให้เขาเหล่านี้นะเข้าใจในเมื่อในอยู่ในองค์กรเดียวกัน นะครับซึ่ง ก็มีวิธีนะครับที่จะทลายกำแพงนะทั้งสี่เจน นะเพื่อให้สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะก็ไม่ยากนะครับมีเพียง สามข้อง่ายๆนั้นที่หนึ่งคือเข้าใจถึงความแตกต่าง นะครับแต่ละเจนก็ต้องเข้าใจถึงความแตกต่างซึ่งกันและกัน นะไม่มองเจนอื่นว่า ไม่ดีนะครับแต่ละเจนก็มีข้อดีของตัวเองเหมือนกันนะข้อที่สอง ชื่นชมจุดดีนะครับแน่นอนครับทุกคนก็อยากให้มีคนชม นะไม่อยากให้มีคนดุด่าเพราะนั้น แต่ละเจนเราอาจจะมองดูข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ว่าข้อเสียเราจะไม่พูดถึง เราจะชื่นชมจุดดีของแต่ละเจน ทำให้รู้สึกเออชื่นช่ำหัวใจและเราก็จะทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข สุดท้ายคือ นะเมื่อเราทราบความแตกต่างแล้วเราก็ต้องบริหารความแตกต่าง นะครับเราต้องเข้าใจว่าความแตกต่างเขาความแตกต่างเรานะ ไม่เหมือนกันความชอบไม่เหมือนกันสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราต้องบริหารความแตกต่างให้ได้ เพื่อองค์กรของเราเพื่อหน่วยงานของเราเราจะได้ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสี่เจนหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ ไปบ้างไม่มากก็น้อยและถ้านำ ลองไปใช้ดู นะครับคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากที่ติดตามมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ